สวัสดีครับ มาพบกับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับแม็กนะครับ และวันนี้นะครับ เรามาพาทุกคนนะครับ มาอยู่กันที่ภูทอกนะครับภูทอกเราวันนี้นะครับ เราจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปบนชั้นนู้นเลยนะครับภูทอกของเรานะครับ มีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะครับ เราไม่รู้นะครับว่าเราจะขึ้นถึงชั้นเจ็ดไหมนะครับ ไม่แน่เราอาจจะไปถึงชั้นหกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันตอนนี้กี่โมงแล้วก็จะก็จะสี่โมงแลงแล้วครับเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ไปทัวร์สถานที่ข้างล่างภูทอกก่อนนะครับว่าตรงนั้นก็จะเป็นเจดีย์ เจดีย์ของลุงอาอาจารย์จวนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับ ขึ้นไปดูบนเจดีย์นะครับเป็นเมื่อก่อนนี้คือผมเนี่ยชอบมาเล่นตรงนี้ครับทุกคน แล้วก็ตัวถลายลงไปเล่น แล้วมันก็คันคายมากนะครับ พี่น้อง และพอเราขึ้นมาบนนี้นะครับ เราจะเห็นแบบลานแบบโล่งเลยครับ แล้วก็จะมีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ ว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับ เราดูข้างในกันนะครับว่าในนี้ครับมีอะไรบ้าง เสียงก็จะก้องนิดนึงครับทุกคน ผมเคยมาที่นี่แล้วครับ เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วมาปีแล้วมานะครับครั้งหนึ่งสิ่งของของพระที่พระอาจารย์จวนเคยใช้นะครับ เป็นของเมื่อเก่ามากนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเราจะไปดูกันต่อนะครับ ตรงเกาะกลางน้ำครับที่พระเจ้าสร้างใหม่นะครับ ไปดูกันไปโอเค เดี๋ยวเราไปดูต่อข้างในกันนะครับพี่น้องตอนเราเกิดไปแล้วนี่นะครับไม่ใช่คุณพระนะครับก็จะเห็นน้ำพุนะครับ น้ำพุน้ำใจน้ำอะไรเอ่ยนะครับน้ำอะไรคือแบบคนปั้นเขา กะคนปั้นเขาแบบละเมียดละไมมากเลยครับเดี๋ยวเราพาทุกคนนะครับ มาดูไม่ใช่ มาไหว้พระกันต่อตรงนี้ครับ เป็นทางขึ้นเขาจะมีหินให้ยกนะครับ เพื่อเป็นเป็นบุญนะครับ ใครยกได้ใครยกได้คือแบบคนที่มีบุญเยอะ เดี๋ยวเราจะมายกหินกันดูครับสามก้อนนี้ ทุกคนว่าผมจะยกได้ไหม มาดูกัน
นี่เลยครับว่าหนักว่าหนักจริงจริงจริง อันนี้เห็นไหมโคตรหนัก
เขาเรียกว่าหินเล็กแต่มวลเยอะ ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นทางขึ้นนะครับ อันนี้คือป้ายนะครับ บอกเขาบอกว่าเปิดเวลาแปดโมงครับ ปิดห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนี้สี่โมงจะถึงห้าโมง
นี่นะ
ตรงนี้เป็นอะไรวะ หมดแล้ว
มีอะไรพวกนั้นเหรอ
นี่ครับ มีป้ายบอกนะครับว่าตั้งแต่ชั้นหนึ่งถึงชั้นเจ็ดนะครับ ชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ ไม่รู้ว่าจะถึงไหมนะครับ น่าจะไม่ถึงแหละ เพราะว่าเวลามันจะปิดแล้วเนาะเรา เราคิดว่าเราน่าจะมาช้าไปนิดนึงเนาะทุกคน ไม่น่าจะปิดแล้ว
นี่นะครับคือทางขึ้นของ จาก เราอยู่ชั้นหนึ่ง ไปชั้นสองนะครับ แล้วก็ขี้เกียจอ่านนะครับ นี่ก็จะมีรอยฟันนิดนึงนะครับ
วิวสวยมากวิวสวยมาก สวยสวย เขาว่าอย่าห้ามส่งเสียงดังครับ
เราต้องไปชั้นห้าชั้นหกนะครับถึงจะสวย
ผมดูทันเนาะ ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนมันมีตรงนี้เขาทำใหม่นะครับ ตรงนี้ อีกนิดเดียวจะถึงนะครับ ชั้นสอง
ก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ เพราะว่ามันเป็น เวลาเขาใกล้ปิดแล้ว เงียบๆนิดนึง
ทุกคนเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนตอนผมอยู่ช่วงอยู่ปสามหรือปสี่เนี่ยผมขึ้นถึงชั้นเจ็ดเลยนะครับ คือตอนนี้แก่แล้วไง แก่แล้ว ไปต่อ มีตรงนั้นทุกคน เป็นภูลังกานะครับ ภูลังกาไปต่อครับ
นี่ยังไม่ถึงชั้นสองเลยนะครับ ผมเหนื่อยละ
ใช่ ทุกคนครับตอนนี้นะครับเป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ เดี๋ยวมันเป็นวิเป็นเวลาปิดของทางภูทอกเขาแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ อี พี สองนะครับ ซึ่ง อี พี สองเราน่าจะมาให้เร็วกว่านี้นะครับ แล้วเราก็จะพาทุกคนนะครับไปถึงชั้นที่เจ็ดให้ได้นะครับ รอติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ